ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทุกวินาทีมีค่า การรู้วิธีช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนี่แหละครับ ที่อาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย การทำ CPR หรือการช่วยฟื้นคืนชีพเป็นทักษะที่สำคัญมากๆ ที่จริง ๆ แล้วทุกคนควรจะเรียนรู้เอาไว้ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการทำแบบทีละขั้นตอนให้เข้าใจง่าย ๆ กันครับ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนล้มลงไปต่อหน้าเรา เรียกก็ไม่ตอบสนอง แล้วดูเหมือนจะไม่หายใจ เราจะทำยังไงกัน คำถามนี้แหละครับที่สำคัญมาก เพราะการตัดสินใจของเราในนาทีแรกๆเนี่ย อาจจะเปลี่ยนผลลัพธ์ทั้งหมดไปเลย
เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราจะค่อยๆ ไปทีละขั้นตอนด้วยกันตาม 5 หัวข้อนี้เลย ตั้งแต่พื้นฐานสุดๆ ไปจนถึงการลงมือทำจริง ๆ แล้วก็การดูแลต่อเนื่องจนกว่าทีมแพทย์จะมาถึงครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันก่อนเลย มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอ้เจ้า CPR เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
พูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ CPR ก็เหมือนกับเราเข้าไปทำหน้าที่เป็นหัวใจสำรองชั่วคราวให้คนป่วยนั่นแหละครับ คือเข้าไปปั๊มแทนหัวใจที่มันหยุดทำงานไปแล้ว เป้าหมายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการส่งเลือดที่มีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองให้ได้ เพื่อยื้อเวลาและลดความเสียหายให้มากที่สุด จนกว่าความช่วยเหลือจริง ๆ จะมาถึง
โอเคครับ ทีนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติกันจริง ๆ เลย สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินคืออะไร มันเริ่มต้นง่าย ๆ ด้วยการประเมินสถานการณ์ แล้วก็โทรศัพท์ครับ
ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะพุ่งเข้าไปช่วยใคร ดูรอบๆตัวเราก่อนนะครับว่าปลอดภัยหรือเปล่า เมื่อมั่นใจว่าปลอดภัยแล้วค่อยเข้าไปเขย่าตัวผู้ป่วยเบาๆ แล้วก็เรียกดังๆเลยครับ ถ้าเขายังเงียบไม่ตอบสนอง ให้รีบก้มลงไปดูที่หน้าอก ว่าขยับไหม ฟังเสียงลมหายใจ ถ้าไม่หายใจหรือหายใจเฮือกๆแบบผิดปกติ นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าถึงเวลาต้องลงมือแล้ว
และนี่คือขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ คือการโทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินทันที ในประเทศไทยก็เบอร์ 1669 ครับ บอกตำแหน่งและสถานการณ์ให้ชัดเจน อ๋อ และถ้ามีคนอื่นอยู่ด้วยนะ ให้ชี้ตัวไปเลยครับ พี่ครับช่วยโทร 1669 ให้หน่อย เราจะได้เริ่มทำ CPR ได้เร็วขึ้นอีก
มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งทุกวินาทีในขั้นตอนนี้เนี่ยมีความหมายอย่างมหาศาลต่อชีวิตของผู้ป่วยเลยทีเดียว การวางตำแหน่งมือเนี่ยสำคัญมากนะครับ ให้เราวางส้นมือข้างหนึ่งไว้ตรงกึ่งกลางหน้าอกเลย บริเวณครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกนะครับ จากนั้นเอามืออีกข้างมาประสานไว้ด้านบน ล็อกแขนให้ตรง แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า ให้หัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกับมือพอดีครับ
ทีนี้เรื่องความลึกเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ เราต้องกดลงไปให้ลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรนะครับสำหรับผู้ใหญ่เพื่อให้แรงกดของเรามันไปถึงหัวใจจริง ๆ แล้วก็สามารถบีบเลือดออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ลึกเกินไปนะครับ
นอกจากความลึกแล้ว ความเร็วก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เราต้องกดหน้าอกด้วยความเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาทีครับ เพื่อให้เลือดมันไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง ถ้าใครนึกจังหวะไม่ออกนะ ลองนึกถึงเพลง Staying Alive ของ Bee Gees ก็ได้ครับ จังหวะนั้นเลย เป๊ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการทำ CPR จะมีอยู่ 2 รูปแบบหลักๆ ครับ แบบแรกคือแบบมาตรฐานเลย ที่เรากดหน้าอก 30 ครั้งสลับกับการช่วยหายใจ 2 ครั้ง ส่วนอีกแบบที่แนะนำสำหรับคนทั่วไปเลยก็คือ hands only CPR ครับ ซึ่งก็คือการเน้นกดหน้าอกอย่างเดียวต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ เลย
ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำครับ แม้ว่าจะไม่สะดวกใจ หรือไม่เคยฝึกเรื่องการช่วยหายใจมาก่อน การกดหน้าอกเพียงอย่างเดียว หรือ hands only CPR เนี่ยก็ยังสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตได้อย่างมหาศาลแล้วครับ เพราะมันช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง
นอกจากแรงของเราแล้วนะครับ ปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยชีวิตได้อย่างน่าทึ่งมาก นั่นก็คือเครื่อง AED หรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ตามสถานที่สาธารณะหลายแห่งเลย
เจ้าเครื่อง AED เนี่ยมันคือเครื่องมือสุดอัจฉริยะเลยครับ ที่สามารถวิเคราะห์การทำงานของหัวใจได้เอง แล้วก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อไปรีเซ็ตหัวใจที่กำลังเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรง ให้กลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้ง
อย่าไปกลัวการใช้เครื่อง AED นะครับ เพราะมันถูกออกแบบมาให้คนทั่วไปแบบเราๆเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากๆ แค่เปิดเครื่องปุ๊บ แล้วก็ทำตามคำสั่งเสียงที่มันบอกทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่การติดแผ่นอิเล็กโทรดไปจนถึงการกดปุ่มช็อค ขอแค่อย่างเดียว ตอนที่เครื่องจะปล่อยไฟฟ้า ต้องแน่ใจว่าไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วยอยู่เด็ดขาด
สิ่งสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ หลังจากที่เครื่อง AED ทำการช็อคไปแล้ว งานของเรายังไม่จบนะครับ เราต้องกลับไปกดหน้าอกต่อทันทีเลยทำตามที่เครื่องแนะนำวนไปเรื่อยๆ จนกว่าทีมแพทย์จะมาถึง และในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่าต้องทำอะไรต่อในระหว่างที่กำลังรอทีมกู้ชีพเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุครับ
เราต้องทำ CPR อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อมี 3 สัญญาณนี้เท่านั้น 1 คือทีมแพทย์มาถึงแล้วก็เข้ารับช่วงต่อ 2 คือผู้ป่วยเริ่มฟื้นขึ้นสติขยับตัว หรือ 3 คือเมื่อเครื่อง AED สั่งให้เราหยุดเพื่อวิเคราะห์คลื่นหัวใจอีกครั้ง นอกเหนือจากนี้ปั๊มต่อไปครับ
ในกรณีที่ดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าผู้ป่วยเริ่มกลับมาหายใจได้เองเป็นปกติแล้ว ให้เราหยุดทำ CPR แล้วก็ค่อยๆ จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนตะแคง ซึ่งเราเรียกว่าท่าพักฟื้น ท่านี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ลิ้นตกไปอุดทางเดินหายใจ หรือถ้าเกิดมีการอาเจียนขึ้นมา ก็จะไม่สำลักครับ
สรุปก็คือการทำ CPR อย่างถูกต้องและที่สำคัญคือทันท่วงทีเนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วยได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ครับ นี่คือทักษะที่ไม่ได้มีไว้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะเรียนรู้และเตรียมตัวให้พร้อมเอาไว้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ การเตรียมตัวของเราในวันนี้ อาจจะหมายถึงการมอบชีวิตใหม่ให้กับใครบางคนในอนาคตก็ได้ แล้วเราพร้อมที่จะเป็นคนนั้นแล้วหรือยังครับ